ข่าวด่วนข่าวด่วนข่าวด่วนงานนี้ต้องปรบมือ แล้วก็ยกโป้ให้กับ น้องอิงพ่อเอกแม่หน่อยที่จะสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่อีกแล้วในเย็นนี้นะครับได้รับแจ้งข่าวจากพ่อเอกสดสดร้อนๆเลยว่า เย็นนี้นะครับ น้องอิง แม่หน่อยพ่อเอกจะมอบเงินให้กับทุกคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับ คนละ200บาท300คนก็ 60,000 นะ นี่คือ ปรากฏการณ์ใหม่ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่ง นักร้องในวง หรือ ลูกบุญธรรมพ่อโจหรือจะพูดแบบทั่วๆไปก็คือ เป็นคนแรกที่ มอบเงินส่วนตัวไม่ใช่เงินของหัวหน้าวงนะ เงินส่วนตัวของน้องอิงเองที่หาได้มาจากหยาดเหงื่อแรงงานของน้องให้กับ พนักงานทุกคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ยังไม่เคยปรากฏมาก่อนอย่างนี้ต้องตบมือ เป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่จริงๆแล้วก็เป็นผู้นำที่ดีที่จะ สร้าง ปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงแล้วก็จะมีผู้ตามคนอื่นๆตามมาแน่นอนที่จะให้แบบนี้นะครับ คนที่มีรายได้เยอะๆรู้จักแบ่งปันรู้จักให้คนอื่น โอ้โหนี่จะบอกว่า คนเราอะถ้าไม่มีจิตใจที่ คนเราถ้าไม่มีจิตใจที่เมตตา รู้จักแบ่งปันรู้จักให้คนอื่นเนี่ย มันจะทำแบบนี้ไม่ได้มันจะเก็บไว้คนเดียวนะครับเพราะว่า น้องอิงก็ไม่ใช่รวยล้นไม่ใช่ เงินเหลือ ก็ไม่ใช่นะครับแม่หน่อยพ่อเอกก็ไม่ใช่เหมือนกันแต่ไม่ต้องรอให้พร้อมก็ให้ได้อันนี้เป็นคำพูดที่แบบ ออกมาจากหัวใจเลยไม่ต้องรอให้รวยล้นฟ้าแล้วค่อยให้ค่อยแบ่งปัน ขณะที่ทำไปให้ไปก็มีความสุขไปนี่ตบมืออย่างแรง ใครเห็นด้วยกับลุงเม้นมา <laughs> บอกว่าเปรียบเหมือนลุง ที่แบ่ง 5% น่ะลุงบอกว่าลุงก็แบ่ง 5% ให้กับน้องอิงโดยไม่ได้มาบอกลุงว่าต้องแบ่งนะแบ่งหรือไม่แบ่งก็ได้ช่องอื่นก็ใครจะไม่แบ่งอะไรก็เรื่องของเขาแต่ช่องเราลุงทำแล้วมีความสุขไง ไม่ต้องรอให้รวยให้มี ยอดแสนซับมีรายได้หลายแสนแล้วให้น้องอิงไม่ใช่ ลุงไม่รู้ว่าเดือนนี้ได้เท่าไหร่ก็ 5% 5% เยอะหรือน้อยก็ได้ให้ได้อย่างมีความสุขเท่าที่เราจะให้ได้ เท่าที่เราจะแบ่งปันได้อย่างมีความสุขเหมือน น้องอิงเหมือน พ่อเอกแม่หน่อย แบ่งปันให้กับคนในวงทุกคนอ่ะมันอานิสงส์มันมีความสุขอ่ะมันส่งเสริมรู้เลยชาติภพต่อไปไม่ต้องคิดอะไรมากเลย บุคคลเหล่านี้ก็จะมารักมาหอมน้องเพราะน้องสร้างบุญบารมีไว้ไง สร้างบุญบารมีไว้ ชาติหน้าก็จะเจอแบบนี้ถ้ามี100ชาติยิ่งสร้างแบบนี้มันก็ยิ่งเจอยิ่งทำแบบนี้เข้าไปใหญ่แล้วก็เรียกสะสมสิ่งดีๆ ลุงเข้าใจเลยว่าทำไมลุงถึงผูกพันกับน้องอิง ลุงเข้าใจว่าทำไมลุงถึงผูกพันกับแม่หน่อยพ่อเอกเพราะว่าลุงเคยทำบุญร่วมกันไว้ชาตินี้ก็ทำอีกก็คือให้ 5% น้องจะ รวยกับลุงเยอะแยะจะมีรายได้มีบ้านหลังใหญ่กับลุงก็ไม่เป็นไรก็ลุงเต็มใจจะให้ก็เหมือนอย่างเงี้ยไม่ต้องรอให้พร้อมค่อยให้ ทั้งที่ไม่พร้อมและแบ่งไปแล้วมันใจมันเป็นสุข พอใจมันเป็นสุขแล้วก็ มันก็ ทำให้ ทำงานออกมาดีตบมือ แบบอย่างที่ดีต้องบอกว่าเครดิตอันนี้ยกให้พ่อโจนะครับพ่อโจเป็นหัวหน้าวงที่มอบเงินให้ลูกน้องบ่อยมาก บ่อยมากนะครับแล้วก็ใจดีแต่บอกว่าอาจจะมีดราม่านิดหน่อยอันนั้นคือเป็นการเข้าใจผิด นะช่องลุงก็พูดเรื่องการเข้าใจผิดเรื่องการถ่ายทำโน่นนี่นั่นแต่ในเมื่อพ่อโจมา ปรับแก้ไขใหม่เราก็ต้องปรบมือต้องส่งเสริม24นี้ต้องไปยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายนะช่วยกันดัน1วัน1ล้านวิวก็ยังดีไม่ต้องเท่าลูกสาวก็ได้นะขอติดตามลูกสาวไป <laughs> เนี่ยพ่อโจทำแบบอย่างไว้น้องอิงอาจจะคือทำหลายๆครั้งเข้าเห็น เป็นแบบอย่างที่ดีก็เลยเอามาเป็น ของตัวเองตอนนี้น้องอิงก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ นักร้องหมอรำในวงสาวน้อยได้เห็นว่าการที่เราจะมาแบ่งปันกับคนอื่นเนี่ยไม่ต้องรอให้รวย นะ พอจะแบ่งก็แบ่งได้เลยมันเป็นอะไรที่สุดยอด ใครเห็นด้วยกับลุงเม้นมาเดี๋ยวนี้ <laughs> สุดยอดจริงๆคารวะ คารวะน้ำใจของแม่หน่อยน้ำใจพ่อเอกน้ำใจของลูกสาวน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คารวะด้วยความจริงใจ มีแต่รวยไปหน้า นะยิ่งให้ยิ่งได้ นะ ให้ร้อยมันจะได้มาพันได้หมื่นได้แสน หลักการมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเลยคือ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ก็สะท้อนยิ่งเราปาลูกบอลใส่กำแพงมันก็เด้งกลับมาหาเราปาแรงเท่าไหร่ก็เด้งกลับมาแรงเท่านั้น เหมือนกันทำนองเดียวกันกับการให้ เย็นนี้นะครับตามไปดูพ่อเอกช่องพ่อเอกหรือหลายๆช่องคงถ่ายให้เห็นแน่นอนแล้วก็ได้ รับความรู้สึกดีๆได้รับพลังดีๆจากลูกสาวได้รับพลังดีๆจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละทำให้ลุงติดตามทำให้ลุงอยากทำนะไม่ต้องใครมาชมลุงหรอกลุงทำแบบมีความสุขของลุงอะทำไปตามประสา คนจะเกษียณก็ทำไปสนุกสนาน <laughs> แล้วก็ทำให้เพลงตอนนี้เพลง เอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับเพราะกินใจลุงดูเป็นร้อยรอบแล้วมั้ง นะเป็นร้อยละก็ดันไปเรื่อยช่วยกันดันนะครับดันให้10ล้านวิวให้มันชื่นใจหน่อย1เดือน10ล้านวิว นะใกล้เราไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆดูวันละ5รอบ10รอบอ่ะก็ คนติดตาม10,000ก็ คนละรอบก็วันละหมื่นวิวแล้ว ดูทุกคนนะดูทุกคนนี่เฉลี่ยอาจจะไม่ทุกคนหรอกแต่บางคนก็2 3อะไรช่วยกันครับดันลูกสาวเราอย่าให้หน้าลานะครับเพราะว่าในวงการหมอลำตอนนี้1เดือนเขาไป10ล้าน15ล้าน วิวนะฮะ2เพลงก่อนหน้านะไปนะครับเราก็ต้องอย่าแผ่วอย่าแผ่วช่วยกันช่วยกันโอ้โหลูกเป็นคนให้แล้วสร้างความสุขขนาดนี้อย่าแผ่วนะครับอย่าแผ่ว <laughs> ลุงก็ ถามว่า ทำเหมือนวันแรกที่เพลงออกไหมไม่หรอกแต่ก็ทำต่อเนื่องนะครับ2วิว3วิว4วิวต่อวันนะดูเรื่อยเนี่ยเดี๋ยวพักก็ดูว่างจังหวะไหนก็ก่อนจะดูอย่างอื่นก็ดูเพลงน้องสักรอบ2รอบอะไรเงี้ย ทำให้ยอดวิวขึ้นทำให้เรามีความสุขแล้วก็ทำให้น้องมีกำลังใจน้องบอกว่าจะติด1มาแรง10วัน <laughs> พ่อเอกเอาเดือนหนึ่งโอ้โหสุดยอดเอาเดือนหนึ่งเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายไม่ต้องมาเลยที่หนึ่งอะ <laughs> บอสโจบอกว่าแอบเอาเที่ยงคืนให้มันขึ้นมาแป๊บหนึ่งลูกสาวจะได้ไม่เห็นแล้วแคปหน้าจอไว้ <laughs> โอ้นี่แหละคือความสุขนะครับทำให้มีความสุขดราม่าก็ธรรมดาช่องลุงก็โดนอย่าไปคิดเยอะนะอยู่กับโซเชียลก็ต้องรับได้ไม่ต้องไปตอบใครพูดยังไงว่ายังไงก็ไม่ต้องไปตอบช่างเขาเราก็มีหน้าที่ผลิตสื่อให้คนเห็นให้คนดูเกี่ยวกับน้องอิงเท่านี้มีความสุขแล้วนะเนี่ยGoogle AdSense ส่งยอดมาแล้วส่ง อีเมลมาแล้วไม่รู้เงินเข้ามาไหร่ถ้าเข้าวันนี้นะครับเย็นนี้แม่หน่อย ได้ตังค์นะมาลัยก็จะเห็นพรุ่งนี้ลุงจะเป็นแบบนี้เสมอทุกเดือนจะเป็นแบบนี้นะครับมาลัยจะเป็นไม่เยอะหรอกครับก็ช่องมันยังเล็กอยู่ลองคนติดตามสัก100,000คนดูรอบละ100,000คนดิ คลิปละแสนเนี่ยเยอะแน่ตอนนี้คนดูคลิป10,000กว่า สูงสุดละ30,000 40,000อะไรเงี้ยมันก็ไม่เยอะนะครับแต่ได้ให้ด้วยใจก็มีความสุข ให้อ่ะ มันมีความสุขแล้ว จบผลมันจะเป็นไงช่างมันขอให้เป็นผู้ให้ <laughs> ไม่ข้ามโฆษณา 5% ให้อีลาน้อยไม่ข้ามโฆษณา 5% ให้อีลาน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วย แล้วก็มาเที่ยวจังหวัดกาญแวะร้านลุงหน่อยนะชื่อร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญ นะผ่านทางนี้ก็มาพูดคุยกันบอกเป็น FC น้องอิงลด 5% FC น้องอิงลด 5% คลิปนี้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย